อย่าไปเลยนะที่รัก ผมมันผิดไปแล้ว ผมมันแย่เอง ผมขอโทษนะครับ ที่ผมแอบไปกิน ข้าวเหนียวมูนของคุณ
คุณอย่ามัวแต่ผัดวันประกันพรุ่งเลยค่ะ เดี๋ยวมันจะเป็นกงกรรมกงเกวียนกันเสียเปล่าๆ
ถ้าคุณอยากจะหย่าร้าง กับผมมากใช่ไหม งั้นพรุ่งนี้เราเจอที่ทะเลสาบ
Excellent ครับโอ้โหเล่นดีมากๆนี่นี่นักแสดงสองคนนี้เล่นได้สมบทบาทเหมือนนักแสดงจริงเออนะนะนะชูนะชู
อาชู
เล่นแบบนี้นาเล่นดีมากนาเล่นได้เหมือนมากขอบคุณฮะขอบคุณ
อาชู
นาเล่นดี
จบแล้วอ่ะ
อาชูเหงื่อแตกหมดแล้ว
จบจบแล้ว เอ้ยกัญชาใช้กระจก
จบแล้ว
จบแล้วครับนาชู
น้าพูดสักคำหนึ่ง
นาเล่นดีมากจริงๆจริงๆ
inner นะนี่สุดยอด
คือวีรู้สึกว่าแบบใครเขียนบทเหรอคะ
ถามแบบนี้พี่ก็ตอบอย่างความภาคภูมิใจเลยน้องวีจ๋า พี่เองจ้ะ
เอิมคือวีไม่ได้จะชมอะค่ะพี่แก๊ป
ทำไมคะ
คือวีว่าบทมันแปลกๆพี่ดูดิคำพูดกับโบราณโบราณเนี่ย
อ่า
แข็งๆไงไม่รู้อะ
น้องวีครับ
ถูกนะ
พี่เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ ไอ้แก๊ป
อืม หืม
พิมพ์ผิดอย่างเงี้ยความหมายมันเปลี่ยนได้เลยนะเว้ย
เออ
ไม่เห็นผิดเลยไหนวะตรงไหนวะ
นี่ไง อย่างคำว่าข้าวเหนียวมูน
เออ
มูลเนี่ยมันหมายถึงรากหรือเศษของชนิดต่างๆรวมไปถึงขี้เลยนะเว้ย
เออ อุจจาระ
เออ
คำว่ากงกรรมกงเกวียนพี่รู้ไหมว่าคำนี้ใช้ผิดมันต้องเป็นกงเกวียนกำเกวียนค่ะมันคือสำนวนที่ถูกต้องเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะทั้งคำว่ากงแล้วก็กรรมต่างเป็นส่วนประกอบของล้อเกวียนโดยสำนวนเนี่ยมันหมายถึงกรรมตามสนอง
เออ
คำว่าหย่าร้างเนี่ย
เออ
มันสะกดได้สองแบบหย่าแบบห้ามห้ามทำหรือว่าหย่าแบบหย่าร้างกันสามีภรรยา
เออ เออ อืม เออ
ถ้าเกิดเขียนสลับกันน่ะ ความหมายมันจะงงเข้าใจไหม
ยังไม่หมดพี่แก๊ปอีกคำหนึ่งคำว่าทะเลสาบค่ะคำว่าสาบในภาษาไทยเนี่ยมันมีเพียงความหมายเดียวรู้ไหมคะหมายถึงสาบแช่งแบบแช่งขอให้ตายขอเป็นหมาขอเป็นจิ้งจกอย่าง
ทะเล
ขอให้เป็นม้าขอให้เป็นแมวขอให้เป็นกระเพาะแพะ
นี้ นี่เขาเรียกว่าคำสาปค่ะแต่ทะเลสาบมันต้องเป็นบอใบไม้
ผู้กำกับหน้าใหม่อย่างเราเนี่ยสงสัยจะต้องไปเขียนอะไรให้มันถูกต้องแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปเขียนอะไรเนี่ยไปคัดคำผิดมาก่อนร้อยคำนะครับทุกคำผิดอย่าล้าง
ขอบคุณนางเอกคนสวย
ต้องคัดเหมือนกันค่ะ
ที่ทำให้ผู้กำกับ ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต้องคัดเหมือนกัน
หืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลองซ้อมอยู่เทวีอย่าเล่นกับพี่เลย
เหยียบเท้าอีก
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาก็เข้าใจ
ไม่ได้ตกใจแต่พี่เหยียบเท้าหนู รองเท้ากระเด็นเลย
วิ เลือดไหลอ่ะเดี๋ยวพี่ดูดเลือดก่อน